ยืนเป็นแถวอย่างกับแบบ นักเรียนจัดแถวอะไรประมาณนี้เลยนะแบบ อ่า ดู เนี่ยคือของจริงนะไม่ได้แบบไม่ได้ทำเป็น เอ ไอ ขึ้นมานะนี่คือจิตสำนึกที่แท้จริงที่เขามีนะที่เขาแบบปลูกฝังมาซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมาก ต่อนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศ ที่สยามนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ประเด็นหลักๆเลยอยากจะมาถ่ายภาพบรรยากาศช่วงเวลาเร่งด่วนของ คนไทยนะครับมาดูกันว่าเขามีระเบียบขนาดไหนนะครับก็ไม่แปลกที่บ้านเมืองเขา พัฒนานะครับในด้านของความมีจิตสำนึก นะเออเข้าคิวต่อแถวเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะเวลาเร่งด่วนแบบนี้ทุกคนจะเห็นว่าแม้กระทั่งว่าการขึ้นบันไดเลื่อนนะเขาจะยืน ชิดอย่างดีนะทุกคน อ่า นะครับและนี่คือ ภาพ ความเป็นระเบียบของคนไทย นะครับที่ยืนต่อแถวกันนะไม่มีการแทรกคิวกันนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ คนเข้า ก็ยืนอยู่ในจุดที่ให้เข้าคนออก ก็เดินออกอย่างสบายนะครับมันก็เลยแบบไม่แออัดกัน นะครับมันเป็นอะไรที่ เห็นแล้วก็บ่งบอกถึงนิสัยนะครับ บ่งบอกถึงสังคมที่เขาอยู่ นะว่าเออมีความเป็นระเบียบวินัยมากนะครับ โอ้ เนี่ย เห็นไหมก็ยืนรอกันแบบสบายๆนะครับทุกคนดูฝั่งด้านนี้ด้วยนะก็จะเห็นว่ามีทั้ง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเขาก็ยืนรอ นะครับเป็นแถวอย่างดี ก็ไม่แปลกนะครับที่เราจะเห็นภาพแบบนี้นะเพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยก็มีการแบบปลูกจิตสำนึกตั้งแต่ เด็กๆอนุบาลเนี่ยนะครับผมไปดู นะผมไปดูการเรียนการสอนนะครับ ในเออเห็นแหละทุกคนในโรงเรียนอนุบาลเนี่ยก็ยังเห็นแบบ ครูเนี่ยสอนให้เด็กๆนะครับแยกขยะขวดน้ำ มีการแบบกระจายขวดน้ำให้เด็กๆด้วยนะทุกทุกคนแบบว่าเออเนี่ยควรจะไปทิ้งตรงไหนขยะแบบนี้ควรจะไปทิ้งถังไหนเหมือนเป็นการแบบเก็บคะแนนแล้วก็ฝึกเด็กๆไว้ด้วยอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากอ่ะก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นแบบ คนไทยแบบ ยืนเข้าแถวนะครับต่อคิวยืนเป็นระเบียบเรียบร้อยและนี่คือจิตสำนึกที่แท้จริงที่เขามีนะที่เขาแบบปลูกฝังมาซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมาก นะ อ่า เห็นไหมทุกคน เขายืน เนี่ยอันนี้คือแบบอย่างที่ดีนะครับ มันก็จะได้สะดวกสบายในการขึ้นรถ ลงรถ นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของมารยาทในการขึ้นรถนะ อย่าโวยวายอย่าเสียงดังอย่าคุยกันเสียงดังนะครับเรื่องเงียบเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ อาจจะมีบ้างนะแต่ก็น้อยแต่ส่วนใหญ่จิตสำนึกของคนไทยเขามีจริงๆนะครับ อ่า ทำอะไรก็ต้องเข้าแถวเข้าคิวเป็นอย่างดี เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ว้าวโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูอีกด้านบนนะ อ่า ไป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  เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู อีกด้านบนนะครับ ก็นี่แหละนะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับการปลูกฝังในประเทศไทยอันนี้แบบ ชื่นชมเลยนะทุกคนเออทำได้ก็แบบเป็นสิ่งที่ดีมากจะเป็นบริเวณ รถไฟนะครับไปคูคตฝั่งด้านโน้นไปคูคตนะครับไปหมอชิดฝั่งด้านนี้เนี่ยก็จะไป สนามกีฬานะครับ อ่า เนี่ยคือความอัตโนมัติของคนไทยนะ จริงๆความมีระเบียบความมีระเบียบวินัยของคนไทยอ่ะก็คือไม่เป็นสองรองใครก็แล้วกันนะครับเออ คือเราจะเห็นว่าเวลา ซื้อของในเซเว่นก็เช่นกันจะมีการต่อคิวนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปแทรกคิวนะครับคุณจะกลายเป็นตัวประหลาดทันทีเผลอๆอาจจะโดน ตุบตับได้นะ <laughs> อาจจะโดนด่าด้วยสายตานะครับ นะการจัดแถวการมีระเบียบวินัยนะครับในการต่อแถวเนี่ยมันก็ทำอะไรให้แบบมันดูเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศมากเลยนะเอาจริงๆแล้วก็เนี่ยเวลาคนเดินออกเดินเข้าอ่ะมันก็จะง่ายนะผมไม่รู้จะพูดยังไงนะทุกคน ก็เลยแบบว่าอยากให้จะให้แบบคนลาวเฮาได้เห็นนะว่าเออเนี่ยการมีระเบียบวินัยอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเด้อคนไทยก็จะแบบเป็นจังซี่อีหลี นะ ก็จะเอาเฮ็ดหยังต่อแถวกันสำหรับคนใดที่แบบจะมาเที่ยวประเทศลาวเออมาเที่ยวประเทศไทยนะก็ต้องศึกษาให้ดีๆโดยเฉพาะการขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องแบบ การปากการเว้านะเป็นสิ่งที่สำคัญ นะ จังหวะนี้คือผู้โดยสารกำลังจะเปลี่ยนสายนะทุกคน อ่าน่าจะมาจากแถวบางหว้านะครับแล้วก็วิ่งไปต่อที่คูคตนะครับ อ่า เห็นไหม แล้วก็ที่สังเกตแล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเวลาคนขึ้นเต็มเนี่ยเขาจะไม่กระโดดอัดเข้าไปหรือไม่กระโดดหรือไม่ก็แบบเหมือนรถไฟที่จีนหรือรถไฟที่ญี่ปุ่นหรือที่ไหนผมไม่รู้นะผมเห็นในเน็ตนะทุกคน คือแบบถ้าเกิดว่ามีคนยืนเต็มแล้วก็ เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเนี่ยก็จะดันเข้าไปอัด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 เข้าไปแต่ที่นี่ประเทศไทยไม่มีแบบนั้นนะทุกคนอ่าเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมประเทศไทยจริงๆนะครับในการที่เขาทำแบบนี้ได้ก็คือเขามีการปลูกจิตสำนึกกันมาตั้งแต่ รุ่นสู่รุ่นนะครับตั้งแต่เด็กอนุบาลนะครับเออ สุดยอดและนี่คือสิ่งที่เราควรทำนะมันเป็นสิ่งที่ดีมาก นะครับ นี่คือสถานีสยามนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยก็สามารถไปบางหว้าไปเคหะ นะครับไปสนามกีฬาได้นะทุกคนดูนะความเป็นระเบียบเรียบร้อยเขายืนดู นะครับ เนี่ย โหอันนี้แบบ น่าชื่นชมจริงๆอ่ะ นะครับเราควรเอาเป็นแบบอย่างมากๆเลยนะแบบนี้ ดูเวลาเดินเข้าก็เดินเข้าแบบเป็นแถวเป็นแถวอ่ะ สุดยอดไหมล่ะทุกคน Amazing มาก นะครับ โอ้ ก็เป็นช่วงเวลาเร่งรีบก็สามารถที่จะเข้าไปแบบสบายๆนะครับ ดู สุดยอด นะ เดี๋ยวผมจะรอไปรถไฟฟ้า สาย บางหว้านะทุกคนเออก็รอไปอีกนะครับ สุดยอด ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นประเทศเดียวในโลกหรอกนะแต่ว่า ความมีระเบียบเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ ไม่แทรกคิวไม่เสียงดังต่อแถวทำอะไรก็แบบเข้าแถวกันทั้งหมดเลยนะ ขนาดต่างชาติเนี่ย เอาจริงๆนะต่างชาติฝรั่งเนี่ยบางคนเขาก็มาแล้วเขาก็แบบ ยังต้องแบบทำตามคนไทยอ่ะบางทีเขาก็ยังงงนะแล้วก็เวลา สิบแปดนาฬิกาเนี่ยก็ต้องเคารพธงชาติ อืม เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เป็นอะไรที่ ควรเอาเป็นแบบอย่างมาก นะ ดูยืนเป็นแถวอย่างกับแบบ นักเรียนจัดแถวอะไรประมาณนี้เลยนะแบบ อ่า ดู เนี่ยคือของจริงเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้ทำเป็น เอ ไอ ขึ้นมานะ นะครับนี่คือของจริงนะครับ เอาจริงๆสิ่งไหนที่มันดีสิ่งไหนที่มัน work นะครับเราก็ควรทำตามเราก็ควรจะเอาเป็นแบบอย่างนะจริงๆเรื่องระเบียบวินัยเนี่ยเราโตๆมาเรารู้เราเห็นเราก็ควรจะเอามาปรับใช้กับชีวิตของเราได้ไม่จำเป็นต้องให้ไปแบบไปบอกไปสอนตั้งแต่เด็กหรอกแต่ถ้าเกิดว่ามีบทเรียนบทสอนตั้งแต่เด็กก็ดีปลูกจิตสำนึกตั้งแต่เด็กก็ดีนะครับ อ่า แต่พอเราโตมาเราเห็นประเทศที่เขาเจริญกว่า เจริญทางด้านความคิดมีระเบียบวินัยเราก็ทำตามเขาได้มันเป็นเรื่องที่มันไม่ผิดนะครับอันไหนดีเราก็อยากจะทำตามเขาอันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะทุกคน นะครับ ดู ผู้คนเยอะมาก ดูสะดวกสบายเห็นไหมคนเดินออกก็เดินออกสบายคนแบบเดินเข้าก็เดินเข้าสบายอ่ะ โอ้ คือมันง่ายมากนะครับ ง่ายมากต่างชาติบางคนก็ไม่ใช่ว่าจะมี ระเบียบวินัยนะทุกคนบางคนก็แทรกคิวบางคนก็ไม่สนอะไรเลยอ่ะ นะครับมีนะครับผมเห็นอยู่นะ อ่าแต่ใดๆคือผมว่าประเทศไทยเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครนะในเรื่องของมารยาทอ่ะผมได้พูดไปหลายครั้งแล้วเออนะครับที่พูดมาเนี่ยผมไม่ได้อวยประเทศไทยนะ เอาจริงๆผมไม่ได้อวยประเทศไทยนะแต่ว่าผมอยู่ในประเทศไทยแล้วผมเห็น เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดีนะครับเป็นสิ่งที่เราควรเราควรเก็บเอาไว้ในสมองอ่ะเออเอาง่ายๆนะครับอันไหนดีเราก็ทำตามได้นะครับเขาไม่ได้ห้ามหรอกอันไหนชั่วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำนะเออบอกตรงๆและนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยเขาทำได้ นะครับ ไม่ได้อวดไม่ได้อวยประเทศไทยแต่อยากจะให้ทุกคนมาเห็นเองว่าเขาเป็นอย่างนี้จริงๆไหม เออเขาเป็นอย่างนี้จริงๆไหมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความสะอาดเช่นกันเรื่องขยงขยะเช่นกันเขาไม่ได้ทิ้งแบบเรี่ยราดนะ เอออันนี้คือจิตสำนึกเขาก็สอนมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะครับ จัดขยะแยกขยะโอ้ตั้งแต่เด็กๆเลยอนุบาลเลยอะทุกคนผมเห็นแบบเขาแบบ ทำกันอ่ะโอ้เขาสอนแบบ คือเอาขยะให้เด็กๆแต่ละคนนะสมมติว่าเด็กคนนี้ถือขยะเปียกเด็กคนนี้ถือขวดน้ำเด็กคนนี้ถือกระป๋องอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งถังขยะเอาไว้ให้เด็กๆเดินเอาไปทิ้งว่าทิ้งถูกไหมอะไรประมาณนี้ถึงขั้นนั้นเลยนะโอ้อันนี้ผมชอบมากเลยนะมันเป็นการปลูกจิตสำนึกแล้วก็เป็นการปลูกฝังให้เด็กๆได้ดีมากอะว่าเอ้ยเขาทำถูกไหมแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆว่าเฮ้ย เหมือนคล้ายๆแบบว่าเก็บคะแนนนะทุกคนเออเหมือนคล้ายๆเก็บคะแนนนะโอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับพาทุกคนมาดูอัปเดตนะครับว่าระเบียบวินัยของคนไทยเนี่ยเขามีระเบียบวินัยสูงมากนะครับก็ไม่แปลกที่ การศึกษาเขาดีนะครับการศึกษาดีมีระเบียบวินัย นะก็ต้องก็ต้องอันไหนดีก็เราก็ต้องทำตามอ่ะทุกคนไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย